สวัสดีค่ะ หมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญ
เย้
ชื่อนี้นะคะเป็นเจ้าของเพจแล้วก็ YouTube Channel นิชาวงศ์นะคะ เดี๋ยวจะให้นี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่จริงมากๆนะคะ ที่ชวนนี้มาสัมภาษณ์ในวันนี้เนาะก็ชื่อนินะคะนิชาวงศ์สุภสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Google ที่ประเทศอเมริกานะคะ ส่วนก่อนหน้านี้ป.ตรีนี้เรียนที่ BBA จุฬาเนาะแล้วก็ทำงานเป็น Management Consulting นะคะที่ Bain Company ประมาณ 3 ปี ก่อนที่จะมาเรียน MBA นะคะที่ Harvard Business School ก็เพิ่งจบปีนี้แล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็หมอรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการระบบอีเมล แล้วก็มีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกานะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ก็เลยจะมาชวนคุยกันในวันนี้ แล้วก็หมอก็ได้ถามเข้าไปในเพจ Facebook นะคะ ว่ามีใครมีคำถามอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็มีคนส่งคำถามเข้ามา เดี๋ยวก็วันนี้จะให้นี้มาตอบให้ฟังกันนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆ
โอเค ค่ะ เริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คือทำยังไงให้สอบติดไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็พ่อแม่ support ยังไงเรียนโรงเรียนหลักสูตรอะไรคะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อนเนาะว่าสมัครมาเรียนต่างประเทศเนี่ยสมัครยังไงนะคะก็นี่ขอตอบในตัวโปรแกรมของนี้เนาะก็คือเป็นการมาเรียน MBA ที่ประเทศอเมริกานะคะซึ่งถามว่าทำยังไงบ้างเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องมีคะแนนสอบ2อย่างเนาะอย่างแรกเนี่ยก็คือ GMAT นะคะก็คือเป็นวัดเรื่องของ logic นะคะแล้วก็เรื่องของภาษาเป็นข้อสอบที่ถ้าจะสมัครเข้า MBA ไม่ว่าจะที่อเมริกาอังกฤษแคนาดาหรือหลายๆประเทศเนี่ยจะต้องมีการใช้ GMAT นะคะก็คือต้องสอบให้ได้คะแนน GMAT ที่เท่ากับค่าเฉลี่ยของมหาลัยเนี่ยจะปลอดภัยมหาลัยที่อยากเข้านะคะส่วนคะแนนที่2นะคะก็คือคะแนนทดสอบภาษาอังกฤษทั่วไปนะคะก็คือ
อืม
TOEFL หรือ IELTS อันเนี้ยแต่ละมหาลัยที่เราอยากจะเข้าเนาะเขาก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่าอ่ะอยู่ต้องได้ TOEFL 100นะหรือว่าต้องได้ IELTS สัก7หรือ 7.5 อย่างเงี้ยก็คือ TOEFL หรือ IELTS เอาให้ผ่านเกณฑ์เฉยๆก็คือมั่นใจว่าพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องมาเรียนได้แต่ GMAT อย่างเงี้ยค่ะยิ่งสูงยิ่งดี
อื
เนาะ
ม
แล้วก็นอกจากคะแนนสอบ2อย่างแล้วนะคะก็จะมีในเรื่องปกติก็จะต้องมี essay เนาะก็คือเขียนตอบคำถามของ MBA เนี่ยจะไม่ได้เป็น statement of purpose แต่ว่าจะเป็นคำถามที่แต่ละมหาลัยเนี่ยให้เราเขียนตอบนะคะก็อยากเข้ามหาลัยไหนเข้าเว็บไซต์มหาลัยนั้นแล้วเขาจะมีคำถามเขียนอยู่ให้ก็เขียน
อืม
essay ตอบนะคะแล้วก็จะมีตัว recommendation letter อันนี้เป็นจดหมายแนะนำจากหัวหน้างานก็คือ
อืม อืม
จะแตกต่างจาก master ทั่วไปนะคะที่อาจจะขอจากอาจารย์อันนี้จะเป็นจากหัวหน้างานเพราะว่า MBA เนี่ยเน้นประสบการณ์ทำงาน
อืมเพราะว่า MBA เนี่ย แปลเป็นภาษาไทยคือบริหารธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคือย่อมาจากอะไรนะ management
Master in Business Administration
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นด้านของการบริหารธุรกิจเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเน้นมากๆในประสบการณ์ทำงานนะคะหลักๆประมาณนี้เนาะเราก็จะมีตัว
อืม
application form ที่เราจะต้องแบบกรอกข้อมูลเล็กน้อยตอบคำถามสั้นๆ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัว transcript หรือว่าตัวเกรดของเราจากปตรีก็ต้องยื่นสมัครไปด้วยนะคะ นี้มีคลิปละเอียดที่เป็นวิธีสมัคร MBA อยู่ก็สามารถไปติดตามเพิ่มกันได้นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องการสมัครเรียน MBA ก็สามารถไปติดตามที่เพจแล้วก็ที่ YouTube Channel NichaWong ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ตอบคำถามต่อมาก็คือพ่อแม่ support ยังไงใช่ไหมเอ่ย
อือหือ
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าที่นี้อยากมาเรียนต่อ หรือว่าอยากมาเรียนต่างประเทศเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆพ่อแม่เนี่ยค่อนข้างปลูกฝัง
อืม
มาตั้งแต่เด็กก็คือเหมือนตั้งแต่ปตรีแล้วค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษา
อืม
ก็คือแบบให้คิดว่าเออเนี่ยแบบโทแบบนี้อยากไปเรียนต่อด้านไหนให้แบบเริ่มคิดไว้จะได้วางแผน
อืม
ก็คือเป็นเรื่องแนวนี้แล้วก็นี่มีพี่ชายสองคนทั้งสองคนมาเรียนต่อโทเอกที่นี่ก็คือเหมือนแบบโยนหินนำทางไปให้ก่อนแล้ว <laughs> ก็เลยเหมือนอ๋อโอเคอ่ะพี่มาเรียนต่องั้นนี้ก็เลยต้องมาเรียนต่อ ก็คือพ่อแม่เนี่ยสนับสนุนให้คิดวางแผน
อ๋อ
แล้วก็สนับสนุนว่าอ่ะถ้า
อืม
you อยากจะต้องไปเรียนคอร์ส GMAT ก็สนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็แบบ ให้กำลังใจคือแม่นี้แบบจะน่ารักเอาเงาะมาให้กินเอานู่นนี่นั่นตลอดเวลาก็คือให้กำลังใจเสมอแล้วก็ช่วยวางแผนชีวิตมาโดยตลอด
อืมอ๋อ อืม อืมน่ารักมากเลยเนาะก็จะเห็นว่าความ support ของคุณพ่อคุณแม่ก็สำคัญมากๆเลยแล้วก็เหมือนกับว่าท่านเนี่ยให้นิคิดมาตั้งแต่สมัยเรียนปตรีแล้วว่าอยากเรียนต่อโทอะไรแล้วก็นี้ก็เหมือนวางแผนมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ใช่ ใช่จะเน้นเหมือนถามคำถามแล้วให้เราแบบเหมือนตัดสินใจอะค่ะแต่ว่าเหมือนช่วยแหย่ให้คิด
อืม อื
จะได้แบบไม่งงเวลาที่แบบเวลานั้นมาถึงอะไรประมาณนี้
ม อืม อืมแล้วก็ไม่ได้บังคับให้มาเรียนด้วยการมาเรียนต่อเป็นการตัดสินใจของนี้เอง
kind of <laughs> จริงๆก็อาจจะแบบเหมือนหลอกถามตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่นี่ก็ไม่แน่ใจ <laughs> เขาบังคับไหมนะแต่ก็ <laughs> ไม่แน่นะคะ แต่ก็เหมือนหลอกให้เราไม่คิดว่าเขาบังคับมั้ง
อ
<laughs> อะไรประมาณนี้
ื ม อืม
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ถามว่าเรียนโรงเรียนหลักสูตรอะไรนะคะนี่เรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ก็คือเรียนโรงเรียนไทยตั้งแต่อนุบาล3ยันม.6 เลย
อืม
แล้วก็มาเรียน BBA จุฬาก็คือเป็นบริหารธุรกิจภาคอินเตอร์
อ๋อค่ะ
นะคะก็แล้วก็ค่อยมาเรียนที่นี่ที่อเมริกา
อ๋อโอเคก็มีประสบการณ์หลากหลายมากเลยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ทำงานอีกก่อนที่จะมาโอเคค่ะงั้นไปคำถามข้อถัดไปได้เลยนะคะเรียนที่ต่างประเทศรูปแบบการเรียนเป็นอย่างไรมีวิธีการจัดการตัวเองในการเรียนยังไงเหรอครับ
ใช่ อืมอืมรูปแบบการเรียนการสอนที่นี่จะแตกต่างจากที่ไทยพอสมควร อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นปริญญาโทด้วย
อืม อืม
นะคะก็คือที่ไทยถ้าเราเรียนที่มหาลัยเนี่ยส่วนมากจะเป็นการเรียนแบบเลคเชอร์เนาะ
ใช
ก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะมาสอนแล้วก็เล่าให้เราฟัง
่
เราไม่ได้ต้องเตรียมอะไรไปนอกจากเข้าไปนั่งฟังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าการเรียนที่นี่อะค่ะ โดยเฉพาะการเรียน MBA ไม่ว่าจะเป็นที่ Harvard หรือที่มหาลัยอื่นๆก็ตามเนี่ย เขาจะเน้นการเรียนแบบที่เรียกว่าเป็น case study นะคะ ก็คือเป็น
อ๋อ
case discussion ก่อนที่จะเข้าห้องเรียนเนี่ยนักเรียน เขาจะมีการแจกกรณีศึกษาหรือว่าเคสให้กับนักเรียนก่อน ซึ่งเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสในเรื่องของบริษัททั้งหลายที่มีปัญหาทางธุรกิจเช่นบริษัท A กำลังแบบอยากจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่
อืม อืม อืม
แต่คู่แข่งมีผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้วงั้นเราควรจะ คิดว่าเราจะออกผลิตภัณฑ์นี้ยังไงให้แข่งกับคู่แข่งนั้นได้
อ๋อ
ก็จะมีเนื้อหามาแล้วก็มีคำถามชงมาให้เรานิดนึงเราก็ต้องคิดคืนก่อนหน้าแล้ววันต่อมาเนี่ยเข้าไปในห้องเรียนปุ๊บอาจารย์จะทำหน้าที่เป็นเหมือน facilitator
อืม
ก็อาจจะมาแบบอ่ะ คุณหมอจริงคิดว่ายังไงบ้างแล้วก็คุณหมอ้จริงก็ตอบแล้วเสร็จแล้วก็อ่ะนิชาเห็นด้วยไหม
โอ อืม
อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นแนวที่ทุกคนเนี่ยจะได้แชร์ความคิดเห็นของตัวเองโดยดึงจากประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ให้ฟังกัน
อืม อ๋อโอเคแล้วเคสเนี่ยมันเป็นเคสมาจากชีวิตจริงหรือว่าเป็นเคสหลอกๆเฉยๆคะ
นี่ว่ามีทั้งคู่เลยนะคือถ้าเกิดไปดูเคสคือนี้เรียน500เคส <laughs> คือมันก็จะแบบมาจากเหตุการณ์จริงเยอะเหมือนกันหรือว่าบางอันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์จริงแหละแบบบริษัทจริงแบบ
อืม
Google Microsoft แบบ
อ๋อ
บริษัทมีเคส CP ด้วยนะของไทยอะไรเงี้ยใช่ใช่นี่ว่าเป็นเหตุการณ์จริงแต่ว่าข้อมูลในเคสอะอาจจะมีการแบบเปลี่ยนตัวเลขเพื่อไม่ให้เอาความลับของบริษัทมา
โอ้ อืม อ๋อ
แต่ว่าเวลาคนเขียนเคสอะค่ะก็คือสมมติเขียนเคส CP อะก็เขาไปสัมภาษณ์แบบพนักงาน CP หรือว่าแบบ
อื
ตัวผู้บริหาร
ม
CP เลยเพื่อนำเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมาเขียน
อ๋อสุดยอดเจ๋งมากๆเลยค่ะก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน
ใช่ก็คือแบบได้มีการคิดวิเคราะห์จริงๆอ่ะแล้วก็ฝึกให้เราคิดตัดสินใจเหมือนกับว่าเราต้องไปบริหารธุรกิจนั้นๆจริงๆอะไรอย่างนี้
อือหือ อืม
แล้วก็นี่ว่าที่แตกต่างจากที่ไทยเยอะที่สุดคือเรื่องของการพูดในห้อง
อ่าใช่ใช
เออเพราะว่าแบบที่ไทยอย่างเงี้ยแบบตอนเด็กๆอย่างเงี้ยแบบใครยกมือคือแบบเฮ้ยยกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบนี่จะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแต่ที่นี่คือแบบเขาแย่งกันยกมือ
่ อ่า เออใช่ทุกคนอยากตอบ
คือคนอยากพูดมากเลยนี่ก็จะแบบอ้าวเขายกมือกันเหรอเรายกก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่
<laughs> เออก็ดีเหมือนกันนะคะทำให้ได้เห็นความแตกต่างระหว่างรูปแบบการเรียนการสอนของทั้งสองประเทศอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
เมื่อกี้ถามเพิ่มนิดนึงว่าวิธีรับมือ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็คืออย่างที่บอกเนาะมันค่อนข้างแตกต่างจากที่ไทยมากเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็คือแบบแห่กันมายกมืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีรับมือก็คือนี้ก็ไม่ได้มีความมั่นใจที่อยากจะยกมือตลอดเวลาเหมือนกับฝรั่งเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนเตรียมตัวเยอะหน่อยเราอาจจะอ่านเคสแล้วก็อาจจะต้องเขียนสรุปขึ้นมาเยอะหน่อยเราจะได้เหมือนมี point ในการพูดมากขึ้นแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเป็นการรวบรวมความกล้าแล้วค่ะครั้งแรกๆก็จะแบบ
อืม
กล้ากลัวๆนิดนึงเนาะไม่ค่อยแบบกล้ายกมือกลัวว่าคำตอบเราจะไม่ดีกลัวว่าแบบคนจะมองว่าเราแบบเฮ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่เหมือนพอนั่งฟังไปเรื่อยๆหรือ
อืม
even นั่งฟังของคนอื่นนะคะคือเหมือนไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะตั้งใจเตรียมมาแล้วพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเพราะทุกอย่างมันคือแบบสดอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเหมือนพอได้ยินคำตอบของเพื่อนแล้วแบบเออเขาก็มีพอยนะแล้วจริงๆเขาไม่ได้พูดคล่องขนาดนั้นแต่เขาก็ยังตอบเลย
อ่า อืม
มันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบเออแล้วเราจะกลัวอะไรล่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยทำให้เหมือนกล้ามากขึ้นก็คือเตรียมตัวดีๆแล้วก็เหมือนปลดปล่อยตัวเองนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม <laughs> แล้วพี่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือสังคมที่นี่เขาไม่ judgmental คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราตอบเนี่ยมันไม่มีคำตอบถูกผิด
ไม่ขนาดนั้นอืม ใช่อืม
ใช่เขาก็จะไม่ได้ว่าแบบเอ้ยยูตอบผิดนะหรืออะไรทำให้เด็กเนี่ยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในห้องเรียนมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆทุกการตัดสินใจที่เราต้องตอบในห้องเนี่ยมันคือมีเหตุผล
อืม
support แล้วไม่ว่าจะบอกว่าต้อง
อืม
launch product นี้หรือว่าจะไม่ต้องออกผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันมีเหตุผลที่ make sense แล้ว support เสมอเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างที่พี่จริงพูดเลย
อืมโอเคก็ขอบคุณนี้มากๆที่แชร์ให้ฟังเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า MBA <laughs> ที่นี่เรียนยังไง <laughs> เรียนแตกต่างกันกับที่หมอ
อ๋อ ได้ได้ <laughs> ค่ะ
ค่ะโอเคข้อถัดไปนะคะมีวินัยในการจัดระเบียบการเรียนอย่างไรเคย burnout ไหมแล้วจัดการอย่างไรค่ะ
เคย burnout ไหมแล้วจัดการยังไงจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตอนที่ไทยอย่างเงี้ยก็คือโอเคอะก็เข้าเรียนตามปกติเนาะแล้วก็นี่เป็นคนที่เหมือนถ้ารู้ว่าเดี๋ยวจะสอบอีก2-3อาทิตย์อย่างเงี้ยนี่ก็จะเริ่มวางแผนละว่าวันไหนต้องอ่านหนังสือวิชาอะไร
อ
แล้ววันไหนเหลือืเอาไว้พักไปนั่งดูหนังไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างเป็นคนที่แบบเหมือนมองไปแล้วว่าอีก3อาทิตย์เนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะใช้เวลายังไง
ม
ก็คือเป็นวิธีการจัดการเสมอ
อืม
ส่วนถ้าเกิดเป็นการเรียนที่นี่เนาะคือจริงๆก็ไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยต้องอ่านหนังสือทุกวัน <laughs> เราคือแบบบางวันเรียนแบบ3เคสอะเคสหนึ่งประมาณแบบ15หน้าอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าเราต้องอ่าน45หน้า A4 ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเยอะมากก็ถ้าเป็นไปได้บางทีก็คืออ่านตุนไว้ในช่วงของweekend เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะเราก็แค่ต้อง prioritize ค่ะเราก็เลือกว่าใน3เคสพวกนี้เราจะอ่านแค่2วิชาเราก็แค่ไปนั่งเงียบ <laughs> ก็ต้องมีการแบบเหมือนบริหารไล่ระดับความสำคัญนิดนึงเพราะว่าการมาเรียนมหาลัยที่นี่เนาะมันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ในห้องเรียน
อื
มันมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำกิจกรรมนอกห้องเรียนด้วยในเรื่องของการหางานด้วยก็คือนี่ว่าคือวางแผนไป3อาทิตย์แล้วก็คิดว่าเราจะใช้เวลาแต่ละวันยังไงแล้วก็เลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุดทำก่อนแล้วก็
ม อืม อืม
ต้องกล้าที่จะตัดสินใจที่จะทิ้งบางอย่างไปเพราะว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้
อืมอืมอันนี้นี่เป็นแนวคิดที่เยี่ยมมากเลยนะคะเพราะว่า
อืม
เรา อาจจะอยากทำนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดแต่ว่าเวลาของเรามีจำกัดแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็เราจะทำสิ่งที่สำคัญก่อนนั้นได้ยังไง
อืม ใช่ใช่เป็นหลักการบริหารเวลาที่สำคัญน่าจะที่สุดแล้วก็คือต้องไล่ลำดับความสำคัญให้เป็นและเลือกได้
อ่าใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เรื่อง burnout ค่ะนี้
เรื่อง burnout Burnout นี่คือแบบ เหนื่อยมากแบบไม่ไหวแล้วเลยคือนี้จะบอกว่าแบบนี้เป็นคนที่แบบถึกมาก
ถึกมาก
<laughs> เพราะฉะนั้นนี้คือแบบ burnout ก็คือเหนื่อยมากแต่ว่าแบบไม่เคยเหนื่อยจนแบบไม่ไหวแล้วอะเพราะว่านี้เป็นคนที่แบบถึกถึกมากจริงๆแล้วก็อย่างมากก็คือนี่ว่าที่เมื่อกี้บอกก็คือที่สำคัญคือสุดท้ายบางทีเราอาจจะต้องเลือกตัดบางอย่างไปจริงๆก็มีเหมือนกันนะช่วงหนึ่งที่แบบว่าตอนที่เรียนที่
อื ม อืม
MBA เนี่ยแหละค่ะก็คือมันต้องอ่านเคสเนาะแล้วก็ นี้ไปทำกิจกรรมทั้งแบบจัด conference ทำแบบเหมือนเป็น
อืม
president ของคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในขณะเดียวกันก็ยังอยากทำละครเวทีด้วย
เยอะมาก
ใช่ใช่แล้วคือแบบตัวละครเวทีอย่างเงี้ยคือเขาต้องซ้อมทุกวันน่ะก็คือเหมือนนอกจากอ่านเคสแล้วเรายังต้องมีกิจกรรมมีเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะจนสุดท้ายนี้รู้สึกว่ามันไม่ไหวนะแล้วนี้ก็เลยต้องมานั่งไล่ว่าโอเคในบรรดาแบบ4-5อย่างเนี้ยที่นี้อยากจะทำอ่ะอันไหนมันสำคัญน้อยที่สุดซึ่งพอมานั่งไล่แล้วก็พบว่าไอ้ละครเวทีเนี่ยมันดูดเวลาเราไปเยอะมากๆ
อื ม อืม
<laughs> จนที่ว่าแบบเราก็ไม่ได้มีความสุขแล้วกับการทำมันก็เลยสุดท้ายไปขอเขาลาออกก็คือไม่ทำแล้วละครเวทีแล้วก็มาทำอย่างอื่น
อ
แนวนั้น
ืมอืมเยี่ยมมากเลยซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งในเทคนิคการจัดการเวลาที่สำคัญก็คือไม่ใช่ว่าเราเลือกที่ว่าจะ say yes กับอะไรแต่ว่าเราต้องเลือก say no ให้เป็นด้วย
ใช่ say no ยากกว่า say yes เยอะมากเลยค่ะ yes ก็คือแบบโอเคทำได้ทำได้แล้วก็แบบโอ้ my god มันเยอะมากเลยทำยังไงดีอะไรอย่างนี้
อืมใช่ค่ะโอเคคำถามข้อถัดไปนะคะสังคมนักศึกษาเป็นอย่างไรคนเอเชียยังถูกเหยียดสีผิวอยู่หรือเปล่า
ใช่ จริงๆที่นี่ค่อนข้างแบบ open มากเลยนะคะก็คือในคลาสของนี้เนี่ยมันจะมี900คน <laughs> เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันแล้วก็ 40% เนี่ยจะเป็น international student แล้วก็
อื
60% เนี่ยก็คือเป็นคนอเมริกัน
ม อืม
นะคะแต่ว่าคือทุกคนก็ nice อะนี่คิดว่าแบบ
อืม
nice มากอาจจะเป็นเพราะว่าโอเคนี่เป็นการศึกษาปริญญาโทแล้วทุกคนที่มาก็คือเป็นคนที่มีการศึกษานึกออกไหมก็คือแบบทุกคนรู้ว่าโอเคโลกใบนี้มีคนหลากหลายประเภทโปรโมท diversity หรือว่าความหลากหลายทางเชื้อชาติเพราะฉะนั้นสมมติเวลาที่เราเจอคนอเมริกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้มองว่า
อ๋อ อืม อืม
you มาจากประเทศอะไรเนี่ยแบบเราไม่รู้จักแต่จะเป็นในแนวว่าโอ้ you มาจากไทยแลนด์หรอแบบเออ I เคยไปอยู่สวยมากเลยแบบอาหารอร่อยถูกนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนมากก็คือเหมือนเขาอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องแบบเหยียดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีถ้าจะมีก็คือจะเป็นในแนวว่าอเมริกันบางคนเนี่ยไม่ได้เคยเดินทางไปต่างประเทศมากนัก
อืม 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 อืม
มันจะเป็นแนวว่าเราเข้ากันไม่ได้เพราะว่าเขาอะไม่รู้เลยว่าโลกนอกอเมริกาเป็นยังไงแล้วคือ
อืม
culture วัฒนธรรมเรามันแตกต่างกันมาก
อืม
การที่เรา hang out ด้วยกันมุกตลกก็แตกต่างละ
อ๋อใช
เราความสนใจก็แตกต่างกันเขาดูแบบทีมกีฬาที่อเมริกันคือแบบ
่ อืม
กีฬาหนักมากแล้วเราแบบนี้แบบ <laughs> ไม่รู้จักเลยว่าทีมกีฬาคืออะไรก็บางทีคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ไม่ใช่เพราะว่าแบบเขาเกลียดเราหรือว่าเหยียดเราแต่เป็นเพราะความสนใจและการเติบโตของเรามันไม่เข้ากันมากกว่าแต่คือเราก็รู้จักกันแล้วก็คุยกันได้เป็นแนวนั้น
อืม อืม อ๋อ โอเคก็ถือว่าเป็นสังคมนักศึกษาที่ค่อนข้างแบบดีไม่มีการเหยียดผิวอะไรกันอืมโอเคแล้วอันนี้อันนอกคำถามนิดนึงแต่ว่าอยากถามว่าแล้วถ้านอกห้องเรียนแบบอย่างแบบเดินตามถนนเนี่ยเคยเจอเหยียดผิวอะค่ะ
ใช่ ไม่มี ใช่ อืม อืมมี
มีอ๋อ
มีเคยเจอจะให้เล่า
ถ้าอยากเล่าก็เล่าได้
เออเพราะว่าคือจริงๆเออก็ยังเป็นปัญหาเนาะที่แบบที่เกิดขึ้นจริงๆปกตินี้เป็นคนที่แบบไม่ค่อย
อืม
sensitive กับเรื่องนี้มากแต่ว่านี้เจอแบบเจอโดยตรงเลยก็คือตอนที่นี้กลับไทยช่วงแบบต้นปี2020อะค่ะก็คือช่วงที่โควิดเริ่มระบาด
อืม อืม อื
แล้วนี้อะใส่มาส
ม
เพราะว่าประเทศเราก็คือแบบใส่มาสตั้งแต่ต้นๆเลยเมื่อมีการเดิน่ทางแล้วนี้ขึ้นเครื่องบินแล้วคนข้างๆนี้ก็ถามว่า
ใช
you แบบใส่มาสทำไม
อืม
เออบอกเรานี้ก็บอกว่าเออก็โควิดไง <laughs> เออทำไมใส่มาสแล้วเป็นอะไรแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นหมอเออแล้วบอกว่าแบบเนี่ยแบบใส่มาสมันไม่ช่วยอยู่ไม่รู้หรออะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่านี้เป็นคนจีนแล้วก็บอกว่าแบบนี่ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องแบบ
เออ อะไรวะ
แล้วนี่ก็แบบโอ้ my god แบบนี่งงมากแล้วคืนนี้ต้องนั่งเครื่องบินกับเขาอะนั่งข้างๆกันนี่คือแบบอารมณ์เสียมากแต่ก็คือแบบเราก็คือแบบก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็คือ
เออ อืม
นี่อยากไปมองหน้าเขาตอนนี้มากเลยเพราะว่าตอนนี้เขาประกาศให้ทุกคนใส่มาอยากรู้ว่าเขาพูดยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็คือเจอ
ใช่ใช่ อ๋อ
ก็เจอบ้างแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่แบบโลกเรายังมีคนที่แบบเหยียดกันอย่างนี้อยู่แต่ก็เราก็ทำได้แค่แบบนิ่งแล้วก็ไม่ได้ต้อง react อะไรกับเขาอะค่ะ
อืมอืมอืม
นอกจากโอเคด่าในใจไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่าเออก็เจอก็ยังเจออยู่
เออใช่ใช่คือของพี่ที่บอสตันกับที่ฮาวายไม่ค่อยเจอเพราะว่าที่ฮาวายเหมือนกับว่ากลุ่มคนเอเชียก็จะเยอะแล้วก็มีกลุ่มแบบคนชาวเกาะอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ อืม
diversity มันจะเยอะมากแต่ว่าเคยเจอตอนอยู่เท็กซัสเพราะว่าเหมือนที่นี้บอกคือถ้าคนอเมริกันเขาไม่เคยออกนอกประเทศเลย
อืม เขาจะอยู่ในโลกของเขา
ใช่เขาจะแบบไม่รู้แล้วก็เหมือนกับตอนนั้นขับ drive thru ไปที่แมคโดนัลด์แล้วคนเห็นว่าเราเป็นเอเชียแล้วคือเมืองนั้นมันเล็กมากมีคนแค่800คนทั้งเมืองอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เป็นหนึ่งในเอเชียในคนเอเชียที่ไม่กี่คนใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบพูดภาษาจีนกับเราชิงช่องชิงช่างอะไรสักอย่างเหมือนแบบล้อล้ออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ที่น้อยมากอืม เออเออเออ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เรียกอะไรแต่ว่า host mom คือเหมือน host family คุณแม่ที่เขามาด้วยเขาก็ด่าคนนั้นก็
ด่าคนนั้นก็
<laughs> เออเออเออจริงคือแบบก็ยังมีคนอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยก็ทำบุญไม่เป็นไรนะคะใจเย็น
ใช่ อืมก็หวังว่าเรื่องของ diversity อะไรมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนที่นี่กฎหมายก็เข้มใช่
ๆใช่ เข้มขึ้นมากในเรื่องของ diversity
อืมโอเค ก็ขอบคุณนี้มากที่เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะแล้วก็ก่อนจากกันอยากจะให้นี้ฝากเพจแล้วก็ฝากติดตามผลงานค่ะ
แน่ อ๋อได้ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่จริงอีกครั้งเนาะที่เชิญนี้มา ออกช่องพี่จริงอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆนะคะก็สำหรับใครก็ตามเนาะที่กำลังแบบอยากค้นหาตัวเองอยากเรียนต่อหรือว่าแบบหางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่องนี้ ช่องนิชาวงศ์ตามชื่อเลยนะคะมีทั้งช่องแล้วก็ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Page ก็จะเกี่ยวกับแนะนำเทคนิคในเรื่องของการหางานการเรียนต่อแล้วก็เทคนิคดีๆอย่างเช่นการจัดการ Gmail ที่เมื่อกี้พี่จริงยกตัวอย่างไปก็ถ้าสนใจนะคะก็มาติดตามกันได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ ในเพจนิชาแล้วก็ใน Facebook นิชาวงนะคะ แล้วก็ใน YouTube มีเยอะมาก นอกจากนั้นยังมีแจก template CV ฟรีด้วยปะ
ใช่มีคลิปแนะนำทำเรซูเม่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่คือมีคอนเทนต์ดีๆเยอะมากสำหรับคนที่กำลังหางานหรือว่าอยากมาเรียนต่อต่างประเทศก็สามารถติดตามกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ
อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองได้ ขอบคุณนิชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย